จริงหรือไม่คนไทยเลิกเห่อ อี วี แล้วค่ะ กระแสของรถไฟฟ้าหรือว่า อี วี ในไทยเราถือว่าแผ่วลงไปแล้วนะคะ ผลสำรวจล่าสุดค่ะบอกว่าคนไทยนั้นหันกลับมามองหารถยนต์ที่เป็นรถสันดาปหรือว่ารถน้ำมันแบบเดิมๆมากขึ้นนะคะ ซึ่งสาเหตุสำคัญก็มาจากค่าใช้จ่ายที่สูงนั่นเองค่ะ ข้อมูลจากดีลอยท์ประเทศไทยค่ะ ล่าสุดนะคะ เปิดเผยผลสำรวจพฤติกรรมผู้บริโภคในประเทศไทยค่ะ กว่า หนึ่งพัน คนนะคะ พบว่าคนไทยนั้นหันกลับมาสนใจรถยนต์สันดาปหรือว่ารถใช้น้ำมันแบบเดิมๆมากขึ้นค่ะ ตัวเลขนั้นพุ่งขึ้นมาเป็น สามสิบสองเปอร์เซ็นต์ จากปีก่อนค่ะ ซึ่งสอดคล้องนะคะกับทิศทางของภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ หรือว่าคนในกลุ่มอาเซียนค่ะ แต่ว่าก็สวนทางนะคะกับแนวโน้มทั่วโลกที่ อี วี นั้นยังคงมาแรงอยู่แล้วก็มาแรงขึ้นด้วยค่ะ สาเหตุสำคัญนะคะ ส่วนหนึ่งอาจจะมาจากความกังวลใจเรื่องของค่าใช้จ่ายที่สูง ทำให้รถยนต์สันดาปนั้นกลับมาเป็นตัวเลือกที่ปลอดภัยกว่าสำหรับคนไทยค่ะ และที่สำคัญนะคะ แบรนด์นั้นถือว่าไม่ใช่ปัจจัยสำคัญในการตัดสินใจซื้อรถของคนไทยด้วยค่ะ แต่อย่างไรก็ตามค่ะ แม้ว่ากระแสของ อี วี อาจจะแผ่วลง แต่คนไทยก็ยังไม่ได้ทิ้ง อี วี นะคะ โดยข้อมูลจากคุณมงคลสมผล Automotive Sector Leader ดีลอยท์ประเทศไทย เปิดเผยค่ะบอกว่าประเทศไทยของเรานะคะ เป็นประเทศเดียวในภูมิภาคที่มีสัดส่วนความสนใจประเภทเครื่องยนต์ที่ค่อนข้างสมดุลกันค่ะ ทั้ง อี วี แล้วก็รถสันดาปนะคะ ซึ่งจากการสำรวจนะคะ พบว่าคนไทยค่ะ บอกว่ารถคันต่อไปที่จะซื้อนะคะ จะต้องเป็นรถสันดาป ตามมาด้วย Plug-in Hybrid หรือว่า พี เอช อี วี รถไฟฟ้าแบตเตอรี่ หรือว่า บี อี วี แล้วก็รถไฮบริดค่ะ ซึ่งหากเรานะคะเทียบกับกลุ่มเดียวกันในภูมิภาคนี้ ยกเว้นเพียงแค่สิงคโปร์นะคะ จะพบว่าตอนนี้ประเทศต่างๆในอาเซียนให้ความสนใจรถยนต์สันดาปมากกว่าครึ่ง หรือว่ากว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ค่ะ ซึ่งสาเหตุสำคัญนะคะที่คนส่วนใหญ่ยังคงกังวล เวลาตัดสินใจจะซื้อรถไฟฟ้าค่ะ ก็คือกลัวนะคะว่าจะไม่มีที่ชาร์จรถยนต์ไฟฟ้า แต่สำหรับคนไทยเรานะคะ เรื่องนี้เจาะไปแล้วดูเหมือนว่าจะไม่ใช่ปัญหาหลักค่ะ เพราะว่าเรากังวลน้อยที่สุดในกลุ่มของอาเซียน แล้วก็กังวลน้อยลงจากปีที่แล้วด้วยนะคะ อย่างปีที่แล้วตัวเลขอยู่ที่ สี่สิบสามเปอร์เซ็นต์ ค่ะ ปีนี้เหลือเพียงแค่ ยี่สิบหกเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นนะคะ เป็นการสะท้อนให้เห็นว่าตอนนี้คนไทยเราค่ะ มีความเชื่อมั่นต่อโครงสร้างพื้นฐานด้านการชาร์จรถไฟฟ้าของประเทศมากขึ้นค่ะ แต่ปรากฏว่าสิ่งที่คนไทยเรากังวลมากที่สุดเลยนะคะ ในเรื่องการซื้อรถ อี วี ก็คือเรื่องของค่าใช้จ่ายค่ะ ตามด้วยระยะทางการวิ่ง ระยะเวลาในการชาร์จ แล้วก็ที่น่าสนใจกว่านั้นอีกก็คือ ผลสำรวจของดีลอยนะคะ เขาบอกเลยว่าคนไทยเรามีพฤติกรรมที่ใจร้อนที่สุดในภูมิภาคค่ะ เพราะว่าคนส่วนใหญ่เกือบครึ่งนะคะ คาดหวังค่ะบอกว่าแบตเตอรี่รถ บี อี วี ควรจะชาร์จได้ไวมากๆ คืออยากจะให้ชาร์จนะคะ จาก ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ขึ้นไปเป็น แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ได้ภายในเวลาไม่เกิน ยี่สิบ นาทีค่ะ แล้วก็คาดหวังด้วยนะคะว่าเวลาที่เราชาร์จหนึ่งครั้ง ต้องเดินทางได้ไกลมากกว่า สี่ร้อย กิโลเมตรขึ้นไป และปัจจัยสำคัญที่สุดนะคะก็คือการชาร์จรถนอกบ้าน คือเวลาชาร์จที่รวดเร็ว ความปลอดภัยส่วนบุคคล แล้วก็จุดที่ตั้งต้องง่ายเข้าถึงสะดวกด้วยค่ะ และนอกจากนี้นะคะถามว่าคนไทยสนใจรถยนต์ไฟฟ้ามากขึ้นแค่ไหนจากเรื่องอะไร ข้อแรกค่ะ เรื่องของค่าใช้จ่ายเชื้อเพลิงที่ถูกลง สิ่งแวดล้อม ตามด้วยประสบการณ์การขับขี่ อย่างเช่น เสียงเงียบนะคะ หรือว่าการเร่งตัวที่ดี และการสำรวจค่ะ พบว่ามากกว่า สองในสาม ของทั้งภูมิภาคนะคะ ตั้งใจว่าจะเปลี่ยนยี่ห้อรถยนต์คันต่อไป คือขับคันไหนอยู่ ยี่ห้อไหนอยู่ ก็ไม่สนใจแล้วนะคะ พร้อมที่จะเปลี่ยนได้ทันทีค่ะ และคนส่วนใหญ่ก็ไม่ค่อยให้ความสำคัญนะคะ กับเรื่องของภาพลักษณ์ของแบรนด์ หรือว่าความคุ้นเคยของรถยนต์ค่ะ ส่วนปัจจัยที่คนไทยจะซื้อรถแล้วให้ความสำคัญมากที่สุดนะคะ ก็คือคุณภาพตัวรถค่ะ ราคาตามด้วยออปชันหรือว่าฟีเจอร์ต่างๆนะคะ ซึ่งเป็นการบ่งชี้ค่ะว่าตอนนี้ผู้บริโภคในปัจจุบันนะคะ ไม่ยึดติดในตัวแบรนด์แล้วค่ะ แต่ว่าเราตัดสินใจเลือกซื้อรถยนต์นะคะ จากคุณค่าที่จับต้องได้ของตัวรถยนต์ มากกว่าการพิจารณาเรื่องของแบรนด์หรือว่าค่ายรถแล้วค่ะ และนอกจากนี้นะคะ ยังพบว่าคนไทยเรามีแนวโน้มที่จะขับรถทางไกลต่อเดือนมากที่สุดในอาเซียนค่ะ คือขับมากกว่า หนึ่งร้อย กิโลเมตรนะคะ และคนไทยส่วนใหญ่เกินครึ่งค่ะ เราต้องมีรถใช้ทุกวัน เพราะฉะนั้นนะคะ การลงทุนโครงสร้างพื้นฐาน เรื่องของสถานีชาร์จรถยนต์ไฟฟ้า อาจจะยังคงเป็นสิ่งที่จำเป็น แล้วก็ต้องทำต่อไปสำหรับอุตสาหกรรมนี้ค่ะ ถ้าหากคนไทยจะซื้อรถสักหนึ่งคันนะคะ คนไทยมักใช้ความสำคัญกับรถที่ประกอบในประเทศค่ะ เพราะว่ามั่นใจคุณภาพแล้วก็ราคาที่ถูกกว่าด้วยนะคะ และที่น่าสนใจก็คือตอนนี้ค่ะ คนรุ่นใหม่นะคะ เขาไม่ได้อยากจะมีรถยนต์ส่วนตัวกันมากนักแล้วค่ะ ข้อมูลจากดีลอยท์ประเทศไทยค่ะ พบว่าคนไทยนะคะ ให้ความสำคัญมากที่สุดกับรถยนต์ประกอบในประเทศค่ะ ผลสำรวจนะคะมากถึง เจ็ดสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ มองว่าเป็นปัจจัยสำคัญในการเลือกซื้อเลยค่ะ เป็นการสะท้อนถึงความเชื่อมั่นในคุณภาพการประกอบรถยนต์ของไทย และอาจจะรวมไปถึงราคาของรถยนต์นะคะ ที่ถูกลงตามมาด้วยค่ะ และนอกจากนี้คนไทยยังให้ความไว้วางใจตัวแทนจำหน่าย หรือว่าดีลเลอร์นะคะ มากกว่าผู้ผลิตในการบริหารจัดการข้อมูลของรถ ซึ่งเป็นการตอกย้ำบทบาทสำคัญของเครือข่ายดีลเลอร์ค่ะ ซึ่งแตกต่างจากประเทศอื่นในภูมิภาคนะคะ ที่ยังคงให้ความเชื่อมั่นกับผู้ผลิตรถยนต์เป็นหลักมากกว่าค่ะ นอกจากนี้ค่ะ ผลสำรวจยังชี้ให้เห็นด้วยนะคะว่าคนไทยเราต้องการลดความจำเป็นในการไปเยี่ยมชมตัวแทนจำหน่ายด้วยตนเองค่ะ แต่ว่าในขณะเดียวกัน ถ้าจะซื้อรถแล้วนะคะ ถ้าจะมีรถใหม่ พบว่า เก้าสิบสามเปอร์เซ็นต์ ค่ะ ยืนยันว่าต้องสัมผัสรถยนต์จริงก่อนที่จะซื้อ และ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ บอกเลยนะคะว่าต้องได้มีการทดลองขับก่อนเท่านั้นค่ะ เป็นการสะท้อนถึงความต้องการนะคะ ประสบการณ์ในการซื้อแบบผสมผสาน หรือว่าไฮบริดระหว่างโลกออนไลน์และออฟไลน์ค่ะ แต่อย่างไรก็ตามสำหรับสถานการณ์ตอนนี้นะคะ ดีลอยท์ประเทศไทยบอกเลยค่ะว่ามีปัจจัยกดดันหลายด้านสำหรับผู้ผลิตและตัวแทนจำหน่ายรถยนต์ในประเทศไทยค่ะ คือเรื่องของสภาวะเศรษฐกิจที่ชะลอตัวลง เนื่องจากไทยเราเองก็มีหนี้เสียนะคะ อยู่ในระบบเป็นจำนวนมาก และอาจทำให้ธนาคารนั้นเคร่งครัดในการปล่อยสินเชื่อ รวมไปถึงตัวเลขยอดขายรถมือสองที่เพิ่มขึ้นนะคะ อาจจะเป็นอุปสรรคต่อรถยนต์ไฟฟ้าได้ค่ะ เพราะว่าหากเทียบกันแล้วนะคะ รถยนต์สันดาปมีวงจรอะไหล่ครบถ้วน เข้าถึงง่ายกว่า มูลค่าในการขายต่อก็ดีกว่า แถมเบี้ยประกันรถเองก็สามารถคาดเดาได้ด้วยค่ะ นอกจากนี้ค่ะ อีกหนึ่งมุมมองน่าสนใจมากๆ คือเรื่องของคนรุ่นใหม่ค่ะ ข้อมูลพบว่าตอนนี้คนรุ่นใหม่นะคะ เริ่มอยากมีรถส่วนตัวน้อยลงค่ะ การสำรวจพบว่าคนที่อายุระหว่าง สิบแปด ถึง สามสิบสี่ ปีนะคะ มีแนวโน้มชัดเจนว่าสนใจครอบครองรถยนต์ส่วนตัวน้อยลงค่ะ แล้วก็หันไปเลือกใช้บริการเดินทางรวมครบวงจร อย่างเช่นการประสานแพลตฟอร์ม Car Sharing เข้ากับระบบขนส่งมวลชน หรือว่า Mobility as a Service หรือว่า เอ็ม เอ เอ เอส มากขึ้น ซึ่งสอดคล้องนะคะกับความสนใจในการให้บริการรถยนต์แบบบอกรับสมาชิก หรือว่า Subscription ที่สูงขึ้นเช่นกันค่ะ ก็เป็นการชี้ให้เห็นนะคะว่าตอนนี้ความเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นแล้วค่ะ เป็นทั้งความท้าทายแล้วก็โอกาสด้วยนะคะสำหรับผู้ประกอบการในระบบนิเวศยานยนต์ในการปรับกลยุทธ์เพื่อมาตอบสนองความต้องการของคนรุ่นใหม่นะคะที่อาจจะมีความซับซ้อนมากขึ้นค่ะ ส่วนเรื่องของเทคโนโลยีค่ะ โดยเฉพาะเรื่องของ เอ ไอ นะคะ ปรากฏว่าคนไทยเราค่อนข้างจะเปิดรับเรื่องนี้อย่างกว้างขวางค่ะ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ บอกเลยนะคะว่าการใช้ เอ ไอ มาใช้ในระบบรถยนต์เป็นประโยชน์ที่ดีค่ะ เช่นเดียวกับเรื่องของการเชื่อมต่อสมาร์ทโฟน เป็นเรื่องที่ฮิตที่สุดนะคะ เพราะว่าคนไทยมากถึง เจ็ดสิบสี่เปอร์เซ็นต์ มองว่าเป็นสิ่งที่สำคัญค่ะ แต่ว่าความกังวลที่จะตามมาคือเรื่องของการใช้ เอ ไอ ในการควบคุมการขับขี่โดยตรงค่ะ เพราะผลสำรวจนะคะพบว่าในอาเซียนตอนนี้คนเกือบครึ่งหนึ่งค่ะ กังวลถ้าหากจะมีรถยนต์ที่ไร้คนขับในพื้นที่ใกล้บ้าน และถ้าหากไปขับบนทางหลวงก็ยิ่งกังวลหนักขึ้นไปอีกค่ะ ซึ่งแม้ว่าตอนนี้จะยังไม่มีบริการที่ว่านี้ในประเทศไทยแล้วก็ในอาเซียนเลยก็ตามค่ะ ความเห็นจากคุณซองจินลี Southeast Asia Automotive Sector Leader จาก Deloitte Southeast Asia ค่ะ ให้ความเห็นนะคะบอกว่าอุตสาหกรรมยานยนต์นั้นมีขนาดใหญ่มากค่ะ เรามีระบบนิเวศที่ซับซ้อนแล้วก็อย่างรากลึกด้วย เมื่อเริ่มมีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้น จะมีผลกระทบนะคะ ทั้งขนาดใหญ่แล้วก็กระทบระยะยาว ดังนั้นค่ะ ต้องคำนึงถึงมุมมอง ความต้องการ และความพร้อมของผู้บริโภคหรือว่าคนซื้อนะคะ เป็นพื้นฐานสำคัญ แต่ไหนก็ตามค่ะ พฤติกรรมเองก็เปลี่ยนแปลงพัฒนาได้ตลอดเวลาด้วยนะคะ เมื่อผู้ซื้อเริ่มมองรถยนต์ไม่ใช่เป็นเพียงแค่สินทรัพย์ การลงทุนระยะยาว แต่ว่าเป็นผลิตภัณฑ์หรือ Product นะคะที่ต้องตอบสนองความต้องการในปัจจุบัน แล้วก็สามารถรองรับการเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นบ่อยครั้ง แนวโน้มนี้เป็นการบ่งชี้เลยนะคะว่ารถยนต์อาจจะเปลี่ยนแปลงค่ะ ไปสู่การเป็นสินค้าอุปโภคบริโภคที่เคลื่อนไหวเร็ว หรือว่ากลายเป็น เอฟ เอ็ม ซี จี ที่ถูกจับจ่ายใช้สอย แล้วก็หมุนเวียนรวดเร็วมากขึ้นในอนาคตนี้ค่ะ จะซื้อรถหนึ่งคันนะคะ ต้องใช้เงินไม่น้อยค่ะ อย่างต่ำก็หลักแสน อย่างมากก็หลักล้านนะคะ แถมมีค่าใช้จ่ายต่างๆ ตามมาอีกเพียบค่ะ ไม่ว่าจะเป็นค่าประกัน หรือว่าค่าที่จอดรถด้วยนะคะ ส่วนค่ารถตอนนี้ก็มีการแข่งขันกันอย่างดุเดือดค่ะ ทั้งฝั่งของ อี วี หรือว่ารถสันดาป แถมโดนภาษีทรัมป์มากดดันวงการด้วยนะคะ ดังนั้นตอนนี้ถือว่าเป็นช่วงเวลาแห่งความท้าทายค่ะ ทั้งสำหรับคนที่จะซื้อรถ แล้วก็คนที่จะขายรถด้วยนั่นเองค่ะ